ตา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  ก็อยู่กับเราในช่วง Photoshop Quick Tips ครับอ่าวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องของการย่อไซส์ลง Facebook ทำยังไง หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอที่ต้องย่อรูปเพื่อจะลง Facebook สำหรับบางคนก็อาจจะแบบซีเรียสเพราะว่า Facebook นะครับเวลาเราลงรูปใช่ไหมมันจะทำการย่อแล้วจะทำให้รูปภาพที่มีความคมชัดอยู่แล้วเกิดการแตก ภาพไม่ชัดบ้างไม่สวยบ้างใช่ไหมวันนี้ผมก็จะมาสอนกันว่าทำยังไงมาชมกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ copy layer ขึ้นมาครับ แล้วก็เลือก image size ครับแล้วก็ใส่ไปที่ สองศูนย์สี่แปด ครับส่วนด้านความสูงมันก็จะลิงก์ให้อยู่แล้วเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปที่ filter ครับ แล้วก็มาที่ sharpen unsharpen ครับ แล้วก็ใช้ amount ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลองสังเกตนะครับถ้าเราใช้มากกว่านั้นภาพมันจะดูแตกเกินไปผมแนะนำว่าไม่ควรใช้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นลองสังเกตดูนะครับ ภาพมันจะดูมีความชัดมากขึ้น ทีนี้เรามาดูส่วนของภาพแนวตั้งบ้าง อย่างแรกนะครับ copy layer ขึ้นมาครับ ทำเหมือนกันเลยครับ image ครับแล้วก็ image size ครับ จากนั้นให้เลือกส่วนของสูงนะครับใน สองศูนย์สี่แปด ครับแล้วด้านบนมันก็จะลิงก์ให้เองครับพอกดโอเคครับแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับรูปก็ทำการย่อเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาที่ฟิลเตอร์ครับ Sharpen ครับ Unsharpen ครับแล้วก็ใช้เหมือนเดิมครับประมาณ ห้าสิบ จากนั้นก็ลองสังเกตดูนะครับว่าภาพมันจะคมชัดขึ้น เรียบร้อยแล้วก็รวม layer ด้วยนะครับห้ามลืมถ้าถามว่าทำไมเราได้รูปที่มีขนาดใหญ่อยู่แล้วมันชัดอยู่แล้วใช่ไหมครับเราต้องมาย่อให้เป็น สองศูนย์สี่แปด หรือ สองพันสี่สิบแปด เนี่ยมันจะเป็นครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราลงรูปที่มันมีไซส์ใหญ่กว่านั้นใช่ไหมครับ Facebook มันก็จะทำการย่อไซส์ของเราลงไปพอย่อปุ๊บขนาดคุณภาพมันจะแตกมันจะไม่ชัดมันก็จะเบลอเป็นที่หลายๆคนพบเจอปัญหานี้แต่ถ้าเราย่อในขนาดที่ สองศูนย์สี่แปด ใช่ไหมครับมันก็จะไม่ได้ถูกบีบมากมายเลยนะครับเทคนิคนะครับก็ถ้าสมมติว่าเรามีภาพแนวนอนใช่ไหมครับเราก็ตั้งความกว้างไว้ที่ สองพันสี่สิบแปด ครับแล้วก็มันจะทำการ auto link ให้ครับว่าความสูงคือเท่าไหร่ แล้วก็กดโอเคก็ได้ภาพแนวนอนแล้วครับแล้วก็ส่วนภาพแนวตั้งเราก็ใช้ในส่วนของ สองพันสี่สิบแปด เนี่ยตั้งในความสูงส่วนด้านกว้างใช่ไหมครับมันก็จะทำการลิงก์ให้เองอัตโนมัติพอเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาทำการ sharpen เพื่อให้ภาพมันดูคมชัดมากขึ้นเรียบร้อยครับกับเทคเสริมเล็กๆน้อยๆและนี่คือทั้งหมดของการย่อไซส์ลง Facebook ครับแล้วก็การ sharpen ให้ภาพมันคมชัดขึ้นแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมยังมีคลิปเจ๋งๆแบบเนี้ยอีกเยอะเลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ